สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เป็นรายงานพิเศษที่อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับสินค้าประมงของประเทศไทยจึงเป็นที่มาของเดินหน้าคืนความเชื่อมั่นสินค้าประมงไทยนะครับและวันนี้ผู้ที่ร่วมรายการอยู่กับผมในเดินหน้าประเทศไทยนั้นมีอยู่ด้วยกัน4ท่านซึ่งถือเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการใช้วิธีใหม่เพื่อทำความเข้าใจในข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องรวมถึงวิธีปฏิบัติรวมถึงความคืบหน้าต่างๆในการทำให้อุตสาหกรรมสินค้าประมงของประเทศไทยนั้น ถูกต้องตามกฎหมายตลอดจนสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกโดยเฉพาะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าปีหน้านั้นจะเป็นปีที่ถูกจับตามองโดยเฉพาะภาคการส่งออกของประเทศไทยและสินค้าประมงไทยถือว่าอยู่ในลำดับต้นๆที่สามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้นะครับแขกรับเชิญของผมที่อยู่ในห้องส่งในวันนี้มีด้วยกัน4ท่านครับเริ่มจากท่านแรกก็คือพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตท่านรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงยุติธรรมตามด้วยท่านสรัญเจริญสุวรรณอธิบดีกรมยุโรปนอกจากนี้ก็มีดร.วราพรพรหมพจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาการประมงต่างประเทศและท่านสุดท้ายก็คือดร.พจน์อารามวัฒนานนท์นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยนะครับสวัสดีทั้ง4ท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมคิดว่าที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คงจะเป็นเรื่องจริงที่ว่าสินค้าประมงไทยเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่ดาวเด่นในตลาดผู้บริโภคสินค้าประเภทประมงในต่างประเทศแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเช่นกรณีของสหรัฐที่บอกว่าสินค้าเราใช้แรงงานผิดประเภทผิดวัตถุประสงค์ จนกระทั่งขณะนี้เนี่ยในกรณีของยุโรปผู้นำเข้าอิสระหรือว่าภาคเอกชน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถนำเอาสินค้าประมงออกจากชั้นวางของโดยสมัครใจหรือไม่ก็ได้จากหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นแต่การเดินทางไปยุโรปในครั้งนี้ผมคิดว่าเรากำลังเปลี่ยนวิธีในการทำความเข้าใจสินค้าเรากับต่างประเทศใช่ไหมครับ
ครับทางยุโรปเนี่ยได้ออกมาสื่อยุโรปได้ออกมาโจมตีอุตสาหกรรมประมงไทยนะครับว่ามีการใช้
ครับ
แรงงานบังคับนะครับมีการค้ามนุษย์นะครับ และหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวที่สหรัฐปรับลดประเทศไทยนะครับจาก tier 2เป็น tier 3ในรายงานการค้ามนุษย์นะครับ
ครับ
แต่ว่า ของสหรัฐเนี่ยเป็นการมาตรการโดยภาครัฐนะครับแต่ยุโรปเนี่ยไม่ได้ถ้าภาครัฐยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการดำเนินการโดยภาคเอกชนเองนะครับทั้งนี้เราก็นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านทราบว่าภาคประมงนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ
ครับ
มูลค่าการส่งออกแต่ละปีนี้มากกว่า 260,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็แน่นอนเราต้องเป็นการป้องกันไม่ให้ปัญหามันลุกลามมากเกินไปนะครับจึงเกิด โครงการนี้นะครับว่าที่จะเสริมสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าประมงไทยโดยภาครัฐและเอกชนนะครับได้มีการจัดคณะนะครับเรียกว่าเป็นคณะระดับสูงเลยนะครับ
ครับ
ในการไปยุโรปครั้งนี้เราไป2ประเทศนะครับแต่ที่ปารีสนะครับเป็นบรัสเซลส์นะครับเบลเยียมปารีสเนี่ยเราไป
ครับ
จัดสัมมนานะครับในงานซีล 2014 ซึ่งเป็นงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของยุโรปนะครับมีผู้นำเข้าจำนวนมากมาร่วมในงานนี้นับแสนคนนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากนี้เราก็ได้ไปเดินทางไปที่บรัสเซลส์ซึ่งเป็นที่ตั้งของ EU นะครับเพื่อพบกับสมาคมประมงของยุโรปนะครับแล้วก็พบกับภาครัฐของ
ใช่ครับ
EU ด้วยนะครับ
โอ้
ในการชี้แจงเราก็ได้เน้นเป็นประกอบกว้างๆนะครับแล้วก็ได้เน้นประเด็นว่าเราไม่ปฏิเสธว่ามีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ใน แรงงานต่างด้าวในประเทศไทยนะครับเป็นความจริงนะครับเราต้องยอมรับ
ครับ
แล้วเราก็พยายามชี้ว่าแต่แรงงานต่างด้าวมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อมาที่เราได้ชี้แจงกับฝ่ายยุโรปคือว่าเราต้องพยายามทำแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับถูกกฎหมายนะครับเพื่อนำเข้าไปสู่ในระบบจะได้รับการคุ้มครองและรับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายของไทยนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในการแก้ไขปัญหาของฝ่ายไทยเราก็เน้นการแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้านนะครับและมีการทำงานอย่างบูรณาการนะครับแล้วก็มีการกำหนดเจ้าภาพที่ชัดเจนในแต่ละแผนงานนะครับผมคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติงานนะครับ
ครับ
เราก็พอใจนะครับเพราะว่าเราได้เข้าถึงนะครับได้พบกับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ของฝ่ายยุโรปโดยตรงนะทั้งผู้นำเข้านะครับสื่อ
ครับ
NGO หรือแม้แต่ภาครัฐของ EU นะครับเราได้ไปพบและได้ชี้แจงนะครับ นอกจากนี้ประเด็นสุดท้ายที่ผมประเมินว่า ฝ่ายยุโรปเขารู้สึกพอใจอย่างยิ่งเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรมจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการประกาศนโยบายเท่านั้นแต่มีการลงมือแล้วนะครับ
ครับ
อีกมาตรการหนึ่งของกระทรวงแรงงานก็คือ การทำงานบูรณาการนะครับกับหน่วยงานต่างๆ6หน่วยงานในการสำรวจตรวจเรือประมงต่างๆนะครับผมคิดว่านี้เป็นมาตรการที่มีความสำคัญมากเช่นกัน
อ๋อฮะ ครับ
นะครับกำหนดว่าจะตรวจปีละมากกว่า 400 ครั้งต่อปี
ต่อปีฮะ
ครับผมครับ อีกประเด็นที่กระทรวงแรงงานผลักดันคือพยายามส่งเสริมให้ภาคเอกชนนะครับดูแลแรงงานต่างด้าวอย่างดีนะครับตามแนวปฏิบัติ
ครับ อ่าฮะ
Good Labor Practice นะครับซึ่งเป็นแนวปฏิบัติที่เราทำร่วมกับ ILO ด้วยองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ซึ่งเดี๋ยวดร.วรพรคงจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายในส่วนของ
ครับ
กระทรวงแรงงานที่ขอแตะไว้ก็คือกระทรวงแรงงานพยายามจะแก้กฎกระทรวงนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานภาคประมงโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับ
โดยมาตรการที่พยายามผลักดันให้มีการกำหนดอายุขั้นต่ำในการทำงาน
อ่าฮะ
เป็น 18 ปีนะครับและมีการจัดเวลาวันพักวันหยุดนะครับให้กับแรงงานนะครับไม่ให้ทำงานต่อเนื่องนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ให้กำหนดให้มีการทำสัญญาจ้างงานอย่างถูกต้องได้มาตรฐานนะครับแล้วก็กำหนดให้นายจ้างต้องนำลูกจ้างเนี่ยมาโชว์ตัวที่ศูนย์ แรงงานเนี่ยทุกปีนะครับผมคิดว่าเป็นมาตรการที่เราคิดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหา
ครับฮะ
แรงงานต่างด้าวในภาคการประมงได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าท่านอธิบดีกรมยุโรปได้พูดถึงหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจในฐานะเป็นหนึ่งในตัวแทนของทั้งทีมไทยแลนด์ที่ไปชี้แจงในครั้งนี้ถ้าเราจับประเด็นออกก็คือภาพลักษณ์ของสินค้าประเทศไทย คุณพันธิดาเพชรรัตน์อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับเราจะไปดูรายงานพิเศษเกี่ยวกับภาพลักษณ์สินค้าของประเทศไทยว่าเขารู้สึกยังไงกับสินค้าของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่เป็นอาหารประเภทประมงติดตามกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปติดตามบรรยากาศนะคะ การหารือของคณะรัฐบาลไทยที่เดินทางกันมาถึงฝรั่งเศสในโครงการสร้างความเชื่อมั่นสินค้าประมงในยุโรปนะคะ เรามาอยู่ที่นี่ค่ะเขต 16 กลางกรุงปารีสนะคะ ที่ตลาดบ็อกซิงรูค่ะ ที่นี่เรามาดูบรรยากาศตลาดสดที่มีการจำหน่ายสินค้าประมงดูพฤติกรรมนะคะ การจับจ่ายใช้สอยของคนที่นี่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เท่าที่ดูนะคะ สินค้าประมงในฝรั่งเศสเนี่ยราคาจะสูงกว่าสินค้าที่นำเข้าตั้งแต่ 50% จนถึง 2 เท่าตัวเลยเลยค่ะ อาหารทะเลนับเป็นอาหารที่ราคาแพงสำหรับคนที่นี่นะคะ หากเป็นของสดก็สามารถหาซื้อได้ตามตลาด ซึ่งจะเวียนกันจัดตามเขตต่างๆในตัวเมืองปารีสค่ะ นอกเหนือจากตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ส่วนใหญ่มาจากน่านน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อย่างมาดากัสการ์ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ที่สำคัญคือจะต้องมีป้ายบอกราคา ระบุที่มาของแหล่งวัตถุดิบชัดเจน สะท้อนถึงมาตรฐานสินค้าอาหารทะเลที่มีอยู่สูง แม้จะเป็นในตลาดสดก็ตามผู้ค้าบอกว่าที่ขายดีสุดนะคะ กลายเป็นกุ้งแช่แข็งที่แกะสำเร็จ เพราะราคาไม่สูงมากค่ะ เรามาสำรวจตลาดค้าส่งในเขต 13 นะคะ ซึ่งนับเป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดของชุมชนชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ที่นี่ เจ้าของร้านพาเราไปถึงห้องแช่เย็นนะคะ แล้วก็นำกุ้งแช่แข็งสินค้ายอดนิยมมาให้เราดู ซึ่งส่วนใหญ่นำเข้าจากเวียดนามเขายอมรับค่ะว่ากระแสข่าวมาตรฐานความปลอดภัยสินค้ากุ้ง และมาตรการกีดกันสินค้าประมงไทยจาก EU ทำให้เขาเลิกนำเข้ากุ้งแช่แข็งไทยมาขายในช่วงนี้ค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือกุ้งแช่แข็งของไทยที่ราคาสูงกว่าประเทศอื่น ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทำให้ประชากรหันไปนิยมซื้อกุ้งแช่แข็งจากเวียดนามแทนค่ะ แต่หากเป็นปลานิลหรือปลาทับทิมแช่แข็งจากไทยยังคงเป็นที่นิยมแซงหน้าจีนซึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องสินค้าไม่ได้มาตรฐานค่ะ รัฐบาลไทยก็มั่นใจค่ะว่าสินค้าประมงไทยจะกลับมาครองใจคนยุโรปได้ด้วยคุณภาพและมาตรฐาน จึงต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ
เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะประสบปัญหาอย่างในฝรั่งเศสเองเนี่ยเดิมทีแล้วก็จะมีความเจริญเติบโตตอนนี้ปีนี้นี่ก็เผลอๆก็อาจจะโต 0 ถึง 0.3% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนประชาชนเนี่ยก็จะมีกำลังซื้อลดลง แต่กำลังซื้อที่ลดลงเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูประเภทสินค้าด้วย อย่างสินค้าประเภทอาหารนะครับ ถ้าหากว่าสินค้าเราเนี่ยอย่างเช่นปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยเป็นสินค้าประเภทที่ คนที่มีฐานะปานกลางเขาอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องทานปลาทูน่ากระป๋องเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีเงินที่จะไปจับจ่ายซื้ออาหารที่แพงหรือว่าไปกินอาหารนอกบ้านอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับแม้ว่าเศรษฐกิจจะตกแต่สินค้าเราก็ยังขายได้
จริงๆ คนสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถามว่ามากขึ้นจน ว่ามาจากประเทศนี้เขาจะไม่ซื้อเลย ยังไม่ถึงขนาดนั้น มีการสอบถามมากขึ้นเรื่อยๆ มีการคุยถึงเรื่อง labor หรือว่า sustainability มากขึ้นเรื่อยๆครับ
เรียกได้ว่าแหล่งที่มาและความปลอดภัยทางอาหารเป็นปัจจัยอันดับแรกในการตัดสินใจซื้อสินค้าประมงของคนยุโรปค่ะ
ขอบคุณครับคุณพันพิดาครับเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อสักครู่รายงานพิเศษพูดถึงภาพลักษณ์สินค้าของอาหารไทยในสายตาของผู้บริโภคชาวยุโรปนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากมองต่อไปก็คืออยู่ที่พลตำรวจเอกชัชวาลแล้วละครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องเรื่องหนึ่งที่ถือว่าไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นอเมริกาพูดถึงคือเรื่องของการค้ามนุษย์
ครับ
ที่มันมาข้องแวะเกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าประเทศไทย
ครับ
การเดินทางในครั้งนี้เราใช้วิธีในการชี้แจงทำความเข้าใจได้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับคืออย่างนี้ครับ <clears throat> ประเด็นเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเป็นประเด็นที่อยู่ในของ TIP Report นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยก็มีประเด็นอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันที่พูดถึงประเทศไทยนะครับ
ครับ
แต่ว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานภาคประมงเนี่ยคือมีการพูดถึงการหลอกลวง
อืม
พูดถึงการบังคับนะใช้แรงงานในเรือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถามว่ามันมีเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร ก็ต้องตอบว่ามันมีเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ใช่จำนวนมากนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีการดำเนินคดีไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ในแง่สถิติในการดำเนินคดีที่เราทำมา แล้วก็นำเสนอไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อนจะออกมาเป็นทิปเป็นรายงาน TIP Report เนี่ย เขาก็พอใจฮะในเรื่องของการดำเนินคดีในการจับกุมปราบปรามในการ
อืม
ฟ้องคดีของทางท่านอัยการหรือว่าการพิจารณาคดีของศาลนะครับแล้วก็ศาลลงโทษกับผู้กระทำความผิด
ครับ
แต่มีอยู่นิดหนึ่งฮะที่ยังเป็นประเด็นที่เขายังติดอยู่ก็คือว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อก่อนเนี้ยมันก็อาจจะได้แค่ตัวเหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวใหญ่พูดกันเหมือนปลาซิวปลาสร้อย
ไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริงครับคือตัวจริงทั้งหมดแต่ว่าอาจจะจับไปได้แค่คนคุมคนงาน
อ่า อืม
นะคนนำพา แต่ว่าทำไมตัวเจ้าของเรือก็ดีใต้กงก็ดี
อืม อืม อ่า
คนคุมคนงานก็ดีที่อยู่ในเรือเนี่ยทำไมไม่ถูกดำเนินคดี
อ๋อ
นะซึ่งก็ต้องเรียนว่าหลังจากที่รายงานนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีทำไหมเราเคยมีทำคดีครับแต่บังเอิญอยู่ระหว่าง
ครับ อืม
process ของการดำเนินคดีอยู่
อ๋อ
ระหว่างการทำการสอบสวนอยู่
อืม
มันก็เลยยังไม่ปรากฏอยู่ในรายงานของปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ทำจนกระทั่งออกมาเป็นรูปธรรมเรียบร้อย แล้วนำไปสู่การที่จะรายงานในปีนี้ด้วย แล้วเรานำไปนำเสนอตอนที่เราไปที่ยุโรปนี่ด้วย
ครับ
ก็คือว่าการดำเนินคดีของเรานั้นไม่ใช่มีแค่นั้น
อ่าฮะ
เราดำเนินคดีครบวงจรเลยครับ
ครับ
ในหน้าที่กระทำความผิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนชาติเดียวกันนะครับในการที่จะนำพาเข้ามานะครับหรือหลอกลวงแล้วก็นำพาเข้ามา
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็มาสู่ในหน้าที่คนไทย แล้วนำมาสู่กระบวนการใช้แรงงานนะครับ
อ่า ครับ
ตรงนี้ถ้าถามว่าในตัวเลขกลมๆรวมๆเลยเนี่ย
อืมฮึ
กับกระบวนการที่เราดำเนินคดีกับผู้ค้ามนุษย์ในความผิดเกี่ยวเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของทางเพศมากกว่านะครับมากที่สุด
อืมฮึ
แล้วก็รองลงมาคือเรื่องขอทานนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องแรงงานเนี่ยมีจำนวนน้อย ถ้าที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณแค่สัก
อ๋อ
30% ใน 100%เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ในตรงนั้นประมาณ 30% เนี่ยก็เป็นเรื่องเฉพาะประมงเนี่ยอยู่ก็ไม่มากเท่าไหร่
อือฮึ
ประเด็นของมันคืออย่างนี้ครับว่าที่มันไม่มากอาจจะเกิดจากการที่ว่าการไปพบการกระทำความผิด
อืม
หรือว่ากว่าเขาที่จะหลบออกมาหรือว่าขอความช่วยเหลือกับคนอื่น
อืม
ให้เขาไปช่วยเขาเนี่ยบางทีมันยากลำบากเพราะที่เป็นคดีเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในสภาพอย่างนั้นนะครับ
อ๋อเออ
ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในประเทศก็มีหรือบางทีหนีไปแล้วก็ไปอยู่ตามเกาะแล้วก็มีการไปขอความช่วยเหลือก็มีนะครับ
อ่าฮะ อืม อ๋อครับ
สรุปว่าสิ่งเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยแล้วเราก็มีความพยายามอย่างจริงจังในการที่จะสู่การดำเนินคดีในการจับกุมในการสอบสวนในการส่งมาให้การรับฟ้องศาล
อืม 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 ครับ
จนเป็นรูปธรรม
อืมฮึ
ที่เรานำมาสู่การที่จะใช้ในการรายงานที่กล่าวมาสักครู่นี้ในปีนี้
ครับ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็การที่นำไปชี้แจงอันนี้ทั้งหลาย
อืม
สิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยทำให้เขาเห็นว่าเรานั้นมีความจริงจัง
อ๋อ
ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ครับ อ่าฮะ
เพราะในตัว TIP Report เนี่ยเขาพยายามจะเน้น
อ่า
ในเรื่องของการดำเนินคดีให้เป็นรูปธรรมหมายความว่า
อ่า
ไม่ใช่แค่พูดบอกว่าจะทำนั่นจะทำนี่หรือทำแล้วปรากฏว่าคดีความก็จบลงแค่การสอบสวนแล้วก็ไม่ฟ้อง
อ่าฮะ อืม
คดีไม่สู่ศาลศาลไม่ลงโทษ
ครับมา
รวมทั้งการพิจารณาคดีของศาลนั้นดูว่าเหมือนบางทีล่าช้า
อ่า อ่าฮะ
เรานำสิ่งเหล่านี้ไปอธิบายกับเขาหมดเลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วเราได้ทำอย่างจริงจังปรากฏเป็นรูปธรรมออกมามีผลในการดำเนินคดีมีผลคดีชั้นศาลนี่คือสิ่งที่เราได้
ชี้แจงอ่า ครับ ครับ อ่า
ทำไปในแง่ของ
อืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องคำว่าค้ามนุษย์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมว่ากำลังถึงจุดสำคัญเลยนะครับว่าที่สุดแล้วการไปชี้แจงด้วยวิธีการทำงานใหม่ของทีมไทยแลนด์ประเทศไทยกับภาพลักษณ์สินค้าและวิธีการดำเนินคดีให้เป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นยังมีภาคเอกชนนะครับสำหรับการที่จะคืนความเชื่อมั่นให้กับสินค้าประมงของประเทศไทยเราจะติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้กับเดินหน้าประเทศไทยนะครับพักสักครู่ครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ